Welcome to
ไอแลนด์
Midnight Museum
น่ากลัว เว้ย
แค่เปิดมากูก็กลัวแล้วเนี่ย
ไอ้อะฟัง
Shut up
เฮ้ย
เออครับ
お前の命は今。
ไอเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย โอ้แต่ละคนโคตรควายเลย
風の動きを読み、空気のささやきを聞く。
โอ้เราต้องเรียนที่นี่ตลอดเที่ยงคืนนี้เหรอ
ファイナルモード、根血殺。
ไม่มีไม่ออกไม่
เฮ้ย เอาแล้วไหนมึงสอนกูมึงไปแล้วเอาเฮ้ย
กล่าว กูกระโดดไม่รอด
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเฮ้ย
ให้เราทำอะไรอ่ะ
อ๋อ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 
อ๋อเราต้องไปเรียนรู้นี่เหรอ
แล้วกูต้องทำอะไร
เรียนเราต้อง
อะไรอถ้ากูไม่เรียนอ่ะเกิดอะไรขึ้น
โดนเกย์ไงเฮีย
เรียนหมดแล้วครับ จบหลักสูตรแล้วครับ
เฮ้ยเก็บขยะเก็บขยะ
เออครับครับครับได้ครับได้ครับได้ครับ
โอ้ยเก็บขยะได้แค่3 ชิ้น
ทำไมห้อง Mister Evil มีคนนอนอยู่อะ
หายอะ
ให้ออกไหมอะ
เฮีย อีชิ้นสุดท้ายอยู่ไหนอ่ะข้างล่างเหรอ
เนี่ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้าง
ทำไมมันบอกมี 13อ่ะ
เอาแล้วที่เหลืออะ
เออมึงลองกดมากดสแปมดิเอานี่ไง
เอาเลย
อ้าว storage กู
เอามี refill the generator
อยู่ อยู่พอดีเลยกูอยู่พอดี
กูอยู่พอดี
แล้วไงต่อ
เราเติม
เฮ้ยดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำ
เรียนแบบ speedrun
ขอน้ำเย็น
<laughs> โอ้จะไปกินข้าวเนี่ยเอากินข้าวกินข้าวกินตรงไหนอ่ะเอากินข้างบนกินข้างบนไหนนี่เหรอ
เออมีคนนอนจริงๆด้วยกินครับกิน
เฮ้ยไปเรียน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 ตัดดิ
ทำไมครับ
เหมือนในแบบหน้าเป้าแบบพ่อ
นั่นเด็ เอาชีวิตรอดจนกว่าจะ 6 โมง
ไปเลย
ทำไมพวกมึงลอยกันอ่ะ
อ่ะ
อะอะไรเอ้ยเฮียอะไรอ่ะ
ถ้าเราไม่เรียนตอนที่ครูมาเราตายถ้ามึงไม่ดื่มน้ำมึงตายถ้ามึงไม่กินอาหารมึงตายบางทีมึงต้องขี้มึงไม่ขี้มึงตายต้องทำให้
เข้ามาเรียน ขี้มึงตาย
generator ทำงานตลอดถ้าไม่ทำงานตลอดมึงตาย
เออแล้วกูต้องนั่งอยู่นี่เหรอหรือไงหรือกูเดินได้แล้วต้อง
ไม่ต้าเราต้องเอาชีวิตรอด
make sure ว่ากูอิ่มอยู่ตลอดเวลาเงี้ยเหรอ
ใช่
แล้ว
ดูแถบออกซิเจนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว
วะมันบังกูอีก
มันมาแล้ว
ครับครับนั่งเก้าอี้ครับนั่งเก้าอี้ครับ
ปวดขี้
อ๋อมันไม่ได้มาแม่ปวดขี้
เฮียอะไรอยู่ไหน
โอ้ยแม่
พี
น
โอ้
ไอ้กูไปขี้อยู่
อย่าลืมกินข้าวทุกคน
นี่ไม่ใช่ห้องน้ำนี่
อย่าลืมกินข้าวเฮ้ยเฮ้ยไปเรียน ไปเรียนไปเรียนไปเรียน
เอ้ยใจใจใจกูปวดขี้ขอโทษครับจาน
เรียนเรียน
เจ๊ครับจานไอ้เหี้ยแล้วกูหิวน้ำอ่ะ หิวตอนเนี้ย
เสียงโคตรมัน
ไอ้แมนมึงอยู่ไหน
ไอ้แมนขี้อยู่วะ
หลังห้องไง
อ๋ออยู่หลังห้อง
มึงอยู่ห้องน้ำ
ไอ้เตี้ยอย่างฮาเลย
โถ่เอ้ย
กูนึกว่าครูแม่งหมายไอ้แม่แม่งปวดขี้
เฮ้ย drink water
ไอ้ต้าเขายังไม่ไปไหนเลยอ๋อเขาไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูหิวน้ำหิวน้ำ
ไปแล้ว
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
น้ำอยู่ไหนอะน้ำอยู่ไหนอะ
นี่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  เดี๋ยวกูไปเติมออกซิเจนให้
ปวดขี้อีกแล้ว
เอ้ยมึงปวดง่ายยังวะ
โอ้ยแก้วเดียวไม่พอด้วยเฮียน้ำอ่ะเขาอยู่ไหนเขาอยู่ชั้นสองเหรอ
อยู่ชั้น 2ใช่ เอ้ยเหี้ยไปเรียนไปเรี ยไม่
เอ้ยกูต้องกินเบอร์เกอร์กูต้องกินเบอร์เกอร์
มาเรียนมาเรียนไอ้ตา ตามาเรียนก่อน
เอ้ยไม่กูหิวไม่กูหิวกูหิว
มาเรียนก่อนตามาเรียนก่อน เอ้า
อ่า <laughs> กูโดนไม้บรรทัดสับหัวตาย
ไอ้แมนเราทำมาขนาดนี้เพิ่งตีไอ้แมนปวดขี้ก็
เออ
เฮ้ยกูปวดเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยรีบรีบขึ้นไปดี
อยู่น้ำ
โอ้ยโอ้ยขี้จะล้นปากแล้วเนี่ย
เนี่ยครูอยู่ในห้องครูอยู่ในห้องครูแม่งนั่งอยู่ในห้อง
โอ้ย
คอมพิวเตอร์
Skibidi Toilet โอ้ปูด
โอ้ย
อ๋อเหี้ยเสียง
อะไรแมน
ตาย
นอนนี่เสียงครูเว้ย
โอ้
ครูนอนอยู่
ตามแต่ด้วย
ตายแล้ว
ตายบนโต๊ะไอ้เหี้ยโคตรควายเลย
กูกำลังจะหยิบเบอร์เกอร์เหี้ยแม่งมาสับคอกู
บอกแล้วไปเรียนก่อน
เอ้ยมึงหิวเนี่ย
ตาย
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยแป๊บเดียวหิวอีกแล้วอ่ะ
ไปกินเบอร์เกอร์ไป
ไปกินเบอร์เกอร์
กินเบอร์เกอร์ได้ด้วยกูตายแล้วที่กูกินเบอร์เกอร์
ระวังครูเหี้ยครูเดี๋ยวครูแม่งจะตื่น
ไม่ตึงหรอกไอ้เหี้ย
เนี่ย กูตายแล้วมันขึ้น
ห้องแม่งอยู่ตรงข้ามนะเว้ย
หน้า Return to Lobby ว่า
โอ้ยเหี้ย มันเหมือนรู้ว่ากูหิวนี่ไง อ้าวไอ้แมนจะบอกนะมึงเป็นคนที่ไม่รอดอะ
กูไม่เห็นไอ้แมนแล้วอ่ะ
เอ้า
แมนมึงอยู่ไหนอะ
ประตู
เอ้าไอ้เหี้ยครูเปิดประตูไม่อ๋อเปิดแล้วเปิดแล้ว
แล้วคือกูต้องทำไงเนี่ยฮะ
นั่งเฉย
ตายแล้ว
อ้าวพวกมึงตายกันหมดแล้วเหรอ
ขี้แตกตายไปแล้วอ่ะ
นี่มันควายจริงๆ
ปวดขี้บ่อยอ่ะ
ไอ้ยครูนอนแล้วครูนอนแล้วครูนอนแล้วไปกิน
บอสไปแล้วบอสไปแล้ว
มึงขี้แตกตายอ่ะ
เบอร์เกอร์ ออกซิเจนนี่คืออะไรอ่ะ
หายใจตา
เออ
แล้วทำไมทุกวันนี้มึงไม่ได้อยู่
เราไม่ได้
เสียงเหี้ยอะไรวะ
<laughs> เสียงกูแดกข้าวตาเติมแก๊สไอ้เหี้ย
บอสยังนอนอยู่บอสยังนอนอยู่
เหี้ยกูจะหิวตายอยู่แล้วไอ้เหี้ย
<laughs> สมแม่งอยู่หน้าตู้กดน้ำเลยอยู่น้ำจัด
กูอยู่น้ำแบบกูจะตายแล้ว
เฮ้ยมันเพิ่งตีสามแล้วมันเพิ่งตีสามไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงเรียนที่อะไรกันตีสามวะบ้าหรือเปล่า
เราเรียนยัน6 โมงเลยต้า ตามในเรื่องนะถ้าเราไม่ทำอะไรเราก็จะไม่เหนื่อย
ว่าตีสี่หนักกว่านี้ว่ะ
แน
เปิดน้ำเจอนอน
่
เหี้ยล้ม
ฮะ
ครูแม่งล้ม
เจอไว้ตกเก้าอี้
<coughs> ตกเก้าอี้
ไอ้โคตรควายเลย
เปิดประตูไม่เป็น
แม่งเปิดประตูไม่เป็น
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันจะทำอะไรมันก็รีบทำดีอ่ะ เฮ้ยปวดขี้
ระวังขี้แตกตายแบบกูนะเว้ย
ถ้าเกิดกูลุกตอนนะ
ลองดู
ปวดขี้
ไปห้องน้ำไป
อ่ะ
หายแล้วเหรอ
หายละ
ยังไม่ทันได้ถอดกางเกงเลยอ่ะ
ไอสัตว์กูแค่ปวดตดนี่หว่าไอ้เหี้ย
ตดเป็นต่อนแล้วเนี่ย
มีแก๊ส
หิวข้าวหิวข้าวถ้าเกิดว่ามันลุกตอนนี้กูโกรธเลยอะ
มีแก๊ส
ไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยมันเปิดประตูนานมันจะใช้เวลาเปิดประตูได้อะโคตรนานเลยไอ้เหี้ย
กว่ามันจะ ลุกจากเก้าอี้อ่ะมันจะตกเก้าอี้กว่าจะเดินมาเปิดประตูมันโคตรนานเลย
เฮ้ยแต่กูไม่มีแก๊สเหลือแล้วอ่ะ
แก๊สอยู่ที่ตัวกูหนึ่งอันอ่ะ
อ้าว
เอ้า
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้ปุ๊บของอะมึงอะ
มึงดูดิ
เอ้ยมึงกดได้
<laughs> เฮ้ย
ที่เธอว่า
เอ้ยไอ้เหี้ยมันล้มอ่ะครูล้มแล้ว
<laughs>
ปวดแล้วแต่ว่า
ไอ้เหี้ยมันตี 4อ่ะมึงรีบ6 โมงดิเหี้ยแต่กูไม่มีแก๊สเหลือแล้วอ่ะในห้องนั้นอ่ะ
อยู่
โอ้ปวดขี้ปวดขี้
ไอ้ยมึงเพิ่งขี้ไอ้เหี้ย
<laughs> กูปวดอีกแล้ว <laughs> มึงต้องเข้าใจด้วยอะดรีนาลีนมันฉี่แล้วกูค่อยๆขี้อ่ะ
เดี๋ยวเป็นเหมือน เดี๋ยวมึงเป็นเหมือนไอ้แมนไอ้เหี้ยขี้หักในตายอ่ะไอ้เหี้ยมันอันตรายเลยต้องไปขี้
<laughs> โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยเข้า Skibidi Toilet โอ้
อย่างนี้ด้วยไอ้เหี้ยด่วนๆเลย
เนี่ย
โอ้ควายเลย
เอ้ยไปกินน้ำกันไปกินน้ำกันไปกินน้ำกัน
เหนื่อยวะไอ้กูเดินมากินน้ำแอะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะเติมออกซิเจนไงอ่ะน้ำมันมันหมดแล้วเนี่ย กูอยู่รอดไปถึง 6 โมงดิ
หรือ หรือที่ทุกคนแพ้เพราะว่าเอาเกมมันหมดวะ
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเอาปวดขี้ปวดขี้
ไอ้เหี้ย ขี้
อ่า
พวกเป็นอะไรกันเนี่ย
แล้วมัน
ต้องเอายาถ่ายไว้ในเบอร์เกอร์
เฮ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็เปิดประตูเร็วๆดิ
เดี๋ยวมันบอกให้ fuel generator กูจะ fuel ไงกูไม่มีน้ำมันกูไม่มีน้ำมัน เอาขี้กูไปแทนได้ไหมแย่แล้วกำลังจะหักในตาย
เฮ้ย
กูไม่สนมึงแล้วกูไปขี้โอ้ยออกซิเจนจะหมดออกซิเจนจะหมดออกซิเจนจะหมด ไม่มีน้ำมันแล้ว
ไอ้แมน
ไม่มีน้ำมัน
ไอ้แมน
ไอ้แม่ทิ้งน้ำมันเดี๋ยวนี้
ไอ้เหี้ย
ไอ้แม่
ไอ้แม
ทิ้งน้ำมัน
น
ทิ้งน้ำมันมาให้กู ทิ้งน้ำมันมาให้กู
เอ้ยเอาน้ำไปเติมเอาน้ำไปเติม
เอ อน้ำไปเติมเลยโอ้ยโอ้ย
เอา
แล้วกูจะชนะยังไงอะน้ำมันมันหมดแม่งขึ้น skill issue ใส่กูโอ้
นี่กูเติมน้ำแล้วกูกินน้ำก่อน ไม่กระหาย
ไม่ได้ตายจริงนี่หว่าไอ้แมนเอาตึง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 
กิวอิชชูเหี้ยอะไร ไม่เกี่ยว
เอ้าเย้ครับ
ไอ้เหี้ยครูแม่งกลับเป็นปกติเฉยเลย
อันนี้ เอาอันแจ่มใส
อ่ะแล้วกูออกมาละ
ไอ้เหี้ยเอ้ย skill issue ไอ้สัตว์ไม่ใช่พวกกูเลยไอ้เหี้ยน้ำมันมันหมด